เอาต่อไปมีปัญหาอย่างไง
ในเรื่องสมมติที่เขาสมมติขึ้นนั้นเขากล่าวว่า ได้สนทนากับลูกศิษย์ทั้งหลายของท่านอาจารย์แล้วล้วนแต่ยืนยันว่าทุกคนทำดีทำชั่วในชาตินี้ก็ได้ผลในชาตินี้เท่านั้นนี้มันมีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับท่านอาจารย์อย่างไรไหมครับ
ก็หาว่าเรา <laughs> บอกว่าทำดีทำชั่วในชาตินี้มีผลในชาตินี้เท่านั้น <coughs> ขอย้อนไปถึงว่าชาติคือเกิดขึ้นแห่งตัวกู ของกู ในขณะนี้เป็นชาตินี้ แล้วมันก็จะมีเกิดอย่างนั้นอีกต่อไปอีกนั่นคือชาติหน้า นี่ช่วยจำไว้ว่าอะไรอะไรที่มันกระทำไปหรือเกิดขึ้น ในตัวกูของกูครั้งนี้มันจะมีผลสืบเนื่อง ไปถึงการเกิดขึ้นแห่งตัวกูของกูครั้งหลังครั้งหลังครั้งถัดๆไปด้วยเสมอไป นี่เรียกว่ามันเชื่อมกันได้ระหว่างชาติมันติดต่อกันได้มันเป็นปัจจัยกันได้ในระหว่างชาติ นั้นควบคุมตัวกูของกูไว้ดีๆให้เป็นตัวกูแต่ในทางดีถ้ายังอยากมีตัวตน มันจะมีผลสำหรับการเกิดตัวกูของกูในครั้งถัดๆไปให้มันดี เราไม่ได้ปฏิเสธว่ามันมีแต่ชาตินี้ไม่ได้ปฏิเสธว่ามีแต่ชาตินี้ การประกอบกรรมในการเกิดตัวกูของกูครั้งนี้มันยังจะมีผลคาบเกี่ยวไปถึงการเกิดตัวกูของกูครั้งถัดไปด้วย นี่เรียกว่ามันคาบเกี่ยวกันระหว่างชาติที่เป็นสันทิฏฐิโก เห็นได้จริงยิ่งกว่า ที่จะถือชาติเป็นการเข้าโลงแล้วไปเกิดใหม่เข้าโลงแล้วไปเป็นการเกิดใหม่มันเนื่องกันอย่างไรนั่นมันไม่สันทิฏฐิโก มันสันทิฏฐิโกคือชาติชนิดนี้เกิดอยู่อย่างนี้มีผลคาบเกี่ยวไปถึงชาติชนิดนี้ ที่จะเกิดต่อไปอีก อย่างที่เรียกว่าวันหนึ่งมีหลายครั้งหลายสิบครั้ง ถ้ามี